นึง ใจเย็น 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ให้พันมือขักเข้าไปได้ มันจะยุงเด้ ออกแล้ว ออกแล้ว พี่น้อง ออกแล้ว อู้ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยเลยครับ กับพรานนุ แล้วก็พรานโมครับ วันนี้มากับพรานโม พรานโมปิดโรงเรียน นั่งอยู่นู่นครับ พรานโมมาหาปลาไหลครับพี่น้อง พาพรานโมมาหาปลาไหล พรานโมใส่ไปได้สองสามรูแล้ว รอดูจีเป็นยังไง แต่ว่าก็เคยไปหาอยู่ครับ เคยออกไปหาอยู่ ก็ได้แต้มได้ตัวอยู่เด้ครับ ถือว่าหมานอยู่พรานโม โอเค ไป นี่ก็รูหนึ่งเพิ่งจะถางใหม่เข้ามาถึงนี่ครับพี่น้อง โอ้ ผัก ถางตัดใหม่ออก ตัดออกกว่าดิ มันอยู่ในพุ่มครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเสียบหมูแล้วก็ใส่กันเลยเลยครับพี่น้องนี่ ยังมีคนแย่ง โอ้ย แย่แย่พี่น้อง โอ้ย คาตาจิอารมณ์ดีอยู่แล้วเหรอ มีได้ปลาไหลเลย พรานโมนำหน้าไปแล้ว พรานนุยังเต็มไม่ได้แย่เลย โอ้ แย่ไม่เข้าพี่น้อง เดี๋ยว เอา ได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้ววะ ยังไง เอา ไม่แย่ก็ยังน่ารักพี่น้องเอ้ย ตุ๊กตาหัวสีแดง แก้วไปเลยแหละ ไม่แย่ ตุ๊กตาผี <laughs> โอเคไป ไปดูพรานโม ดูพรานโมปีนพุ่มอยู่นู่น จะกี่หาไอหาปลาไหลหาผึ้ง <laughs> โอเคไป หาเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง มาลุ้น มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เหมือนมีรอยดึงอยู่แต่ว่าจัก มันดึงไปแล้วมันพันรากใหม่ครับ คือไหม โอ้ มีตัว มีตัว นี่อ่ะ นี่อ่ะ โอ้โห ถือว่าเป็นแต้มครับพี่น้อง งามอยู่ สวย ไป พรานโม สวยงามพี่น้อง ล่างๆอยู่ นี่ ไม่มีลูกมีไอเลยแต่ว่าดูข้างหน้าพี่น้อง ปิดตามาขักกิ่ง พรานโมคอยอยู่ข้างนอก วันนี้เขามาเห็นพอดีเลย อยู่ตรงนี้ โอเคพี่น้อง วะ สวยงามเลยแม่หัวหน้ำ อุ้ย ชอบใจเลยพี่น้องเลย ปิดตาดู โอเค ไป จะได้ไปดูเบ็ดปลาไหลตัวครับ โอ้ย มาลุ้นคันที่สองพี่น้อง นี่ เมื่อกี้ดึงตรงนั้น อันนี้คันที่สองนี่ก็กิน นี่ ดึงสายลงไปหลายอยู่
อันนี้ก็กิน สายลงอยู่
โอเค เซียนโมว่าคันก็กิน โอ้ คาย ดูน ปันอุ้มปุ่ม โอ้
ต้องมาลุ้นนะนี่
เออ ดึงเลยเซียนโม
ค่อยๆ
มีกินเนี่ย อ้าว คายคือกันเลยนะ โอเคไป เดี๋ยวไปลุ้นคันอื่น พี่น้อง ลุ้นพรานโมครับ พรานโมดึงปลาไหล ใจเย็น ค่อยๆ นิ่งๆ นิ่งๆ ตัวงามอยู่ดอก เพราะว่าหัวน้ำลุกปูบเลย ถ้ามันออกลุยๆๆๆ แล้วก็ดึงเลย แต่ว่าอย่าไปแข็งคอคักหลาย ใจเย็น ใจเย็น ใกล้แล้ว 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 ออกแล้ว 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 เอาแล้ว สู้ สู้ หน่อยนึง ใจเย็น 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ให้พันมือขักเข้าไปได้ มันจะยุงเด้ ออกแล้ว ออกแล้ว พี่น้อง ออกแล้ว โอ้โห 7-8 ขีดแล้วพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้โห พรานโม ยังหมาน โอ้ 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 ขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง ใจเย็น ใจเย็น มัน
มาดูมานี่
เอ๊ะ มันกินนั่นไหมนั่น สายมันกินยุงไหม ค่อยๆ เอาออกนะ ค่อยๆ เอาออก นั่นเด้ นั่นเด้ พันมือเลย ว่าง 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 ว่างปลาไหล เออ โอเค พี่น้อง สวยงาม อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นคันนี้อีกนี่ คันนี้ก็กิน สุดสายเลย เอาละ เข้าท่าแล้วบัดนี้ เข้าท่าพอเป็นเรือที่ขึ้นฝั่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ถึงไหนเจ้าคุณเอ๋ย ไม่ตึงเปี้ยเลยพี่น้อง
อันนี้ไม่กินก็คือเลยนะ
เนี่ยปลาไหลมันเผยกันนี่เนี่ย ตัวงามอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อยู่กลางเหมือง เม็ดขึ้นอยู่กลางเหมืองพี่น้อง เดี๋ยว ขึ้นแล้ววะนี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ค่อยกระเถิบขึ้นทีละนิด ทีละนิดแหละพี่น้อง โอ้ ได้โกยสูตร โกยช่วยสักหน่อยก่อนพี่น้อง สูตรมันหลายได้เจ็บเบ็ดจีล่า โอเค เดี๋ยวค่อยลุ้นกันครับ ตัวมัน งามอยู่ แหม กลัวจะขึ้นวะ โกยจนพุ่น โอ้โอ้ โอ้ ไป เดี๋ยวใส่ถุงกับกี่ได้ ไปดูคันอื่นต่อ สวย ครับพี่น้องมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อย ก็ได้พ่อคืออยู่ ตัวงามๆวันนี้ อู้ใหญ่ๆเลย ผ่านหมูดึงมีแต่ใหญ่ๆหัว อู้งามๆเลย สวยงามเลยใหญ่ๆมี3-4ตัว ปลาไหล6-7ตัว ถือว่าพอได้อยู่ครับพี่น้องวันนี้เพราะว่า ได้พึ่งได้ สวยงามเลยได้พึ่งรังหนึ่งโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวขอติดตามกันอีกทีหนึงครับผม โอเคไปเดี๋ยวจะไปดูแมคโครเขาหลอกหน้าก่อนเขาจะได้ใส่ถั่วบางถั่วให้ไหม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ